ป่าไปเองยกมาจังหวะนี้ให้รัฐศาสตร์ถึงบอลก่อนโอ้โหจะเตะ อ้อมตัวยังผ่านมาได้ยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับผู้ชเคนจันแดงครับ ทำประตูให้กระบี่ เอฟซีครับออกนำยังสิงห์หาดใหญ่1-0ครับ ในนาทีที่31ครับ จากการประสานงานของคนนี้ครับ รัฐศาสตร์เมตาสูตรครับ กระชากบอลถึงเส้นหลังปาดเข้า บริเวณจอด จุดโทษครับผู้จัดเกณฑ์ซัด เรียบร้อยครับ กระบี่ออกนำยังสิงห์หาดใหญ่ครับ1-0ครับ จังหวะรัฐศาสตร์ครับหักเข้ามาตรง จุดโทษพอดีครับ ผู้จัดเกณฑ์ยืนถูกตำแหน่งพอดีครับแปเน้นๆเข้าประตูไปครับ กระบี่ออกนำยังสิงห์1-0ครับ ศิวพงศ์ มาที่เอกราชจ่ายขนานเส้นให้ครับ สุชาติครับไม่ล้ำหน้าสุชาติเปิดเข้าโอ้ไม่ดีครับสุชาติเปิดจังหวะนี้ หวดเข้าไปใหม่ให้เสาสองโอ้โหยังมี ผู้จะเคนจันแดงครับยืนรออยู่ครับ ก็ไม่นึกว่าบอลจะหลุดมาถึงครับ โอ้ผู้จะเคนจันแดงครับมีดวงครับจังลูกนี้ ครับ เป็นการทำประตู ให้กระบี่ขึ้นนำครับ2-0ครับ จาก คนเดิมครับผู้จะเคนจันแดงครับ เป็นลูกฟาวของทางด้านดังสิงห์ครับ โดยอำรานเอาเวครับ น่าจะปั่นด้วยเท้าซ้ายครับ อำรันเปิดเสาแรกกูหลุดหลอก เรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ครับไม่มีธงขึ้นก็แสดงว่าเป็นประตูครับ ยังสิงห์หาดใหญ่ตีตื้นขึ้นมาแล้วครับ จากผู้เล่นหมายเลข20ครับ ทวีชัยเกลี้ยงเกลาครับ ยิงประตูตีตื้นให้ยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ด ไล่ตามกระบี่ เอฟซีครับ1-2ครับจากการเปิดฟรีคิกจังหวะนี้ครับโอ้โหไม่โดนผู้เล่นของกระบี่เลยครับ แล้ววิ่งโฉบกลับมาครับ ทวีชัยเกลี้ยงเกลาครับสกิดบอลนิดเดียวเข้าประตูไปครับ เอาละครับ 2-1ครับยังสิงห์ไล่ขึ้นมาแล้ว